안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่าจาก BLACKPINK กันนะครับ ล่าสุดนี้ทาง BLACKPINK แล้วก็ วาย จี ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอนะครับเป็น Shutdown เอ็ม วี Making Film ออกมา แล้วก็เล่าถึงเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Shutdown จาก BLACKPINK นั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับสี่สาว BLACKPINK เนี่ยก็จะมาพูดถึงการถ่ายทำเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Shutdown นะครับว่าแต่ละฉากแต่ละซีนของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรเนี่ยอยากเล่าถึง Blink กันบ้างนะครับสี่สาว BLACKPINK ของเรานั้นก็พูดกันอย่างมากมายเล่าเรื่องในแต่ละฉากที่ตัวเองนั้นกำลังถ่ายทำอยู่ และหนึ่งในฉากนั้นนะครับที่ลิซ่าเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงก็เป็นฉากที่ทำเอาแฟนๆเหล่า Blink เนี่ยประทับใจมากๆเลยตั้งแต่เปิดคลิปวิดีโอมาเลย โดย เอ็ม วี เพลง Shutdown นั้นนะครับเปิดฉากมาด้วยการนำเอาภาพจำจาก เอ็ม วี ของเพลง Playing with Fire นะครับที่ลิซ่าเนี่ยเป็น part แรปของลิซ่านะครับแล้วก็มีสะพานยื่นออกไป แล้วก็มีเปลวไฟนะครับไหลมาตั้งแต่จากที่ลิซ่าเนี่ยเอามือไปแตะสะพานปุ๊บไฟเนี่ยก็บรุบขึ้นมานะครับแต่ว่าในฉากนี้เองของเพลง Shutdown นะครับลิซ่าเนี่ยได้มาบอกผ่านในคลิปวิดีโอ เอ็ม วี Making Film Shutdown นี้นะครับว่าลิซ่าได้มีการพูดคุยกับทางทีมงานเอาไว้ ว่าอยากให้ฉากนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากใน เอ็ม วี ของเพลง Playing with Fire นะครับที่จะใช้ไฟในการประกอบฉากนี้ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยได้มีการบอกกับทีมงานว่าอยากให้เปลี่ยนจากไฟนั้นเป็นฝนแทน ในคลิปวิดีโอ Making Film ของ Shutdown นั้นลิซ่าก็บอกว่า Blink คือรู้หรือเปล่าว่านี่มาจากอะไรจำซีนนี้กันได้ไหม หนูเป็นคนบอกกับทีมงานเองว่าอยากให้เปลี่ยนจากไฟเป็นฝนหรือว่าเปลี่ยนจากฝนเป็นไฟ แถมยังถามกับ Blink ไปด้วยนะครับ ด้วยสีหน้าที่แบบว่ากวนๆเท่ๆ cool ๆมากๆ แบบเป็นเด็กที่แบบหล่อมากๆเลยว่า 멋진짜 หรือว่าประมาณว่าแบบเท่ไหมแล้วมันเท่ไหมทันทีที่จบประโยคนี้จากลิซ่าปุ๊บเนี่ยก็ pause คลิปแล้วแบบกรี๊ดเลยนะคะแล้วบอกว่าเท่เท่มากลิซ่าเท่สุดๆ เท่จริงๆ โคตร cool เลย ซึ่งฉากนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็มีส่วนร่วมกับการคิดแล้วก็ create ขึ้นมาด้วย เปลี่ยนจากไฟเป็นฝนนะครับเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจากเดิม จากที่ เอ็ม วี ของ Playing with Fire เนี่ยลิซ่าก็ไปเล่นกับไฟแบบเท่ๆเป็นเพลิงพิษกันแล้วนะครับ พอมาใน เอ็ม วี เพลงใหม่ Shutdown นี้ที่นำภาพจำจาก Playing with Fire ในฉากนี้มาเนี่ยก็เปลี่ยนจากไฟให้กลายเป็นฝน เป็นหยดน้ำที่มาชโลมจิตใจให้กับเหล่า Blink นะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายซีนแล้วก็หลายเรื่องราวเลยนะครับที่เหล่าสี่สาว BLACKPINK นั้นบอกเล่าให้กับแฟนๆ ได้ฟังกันในเบื้องหลัง เอ็ม วี หรือว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี Making Film เพลง Shutdown นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเต็มนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง YouTube ของ BLACKPINK กับ Shutdown เอ็ม วี Making Film และที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาตอบคำถามของลิซ่ากันด้วย ว่าในฉากที่ลิซ่าเนี่ยได้ทำงานร่วมกันกับทีมงาน ที่เปลี่ยนจากไฟให้กลายเป็นฝนลิซ่าเป็นคนเสนอทีมงานไป และนำมาใช้ในการถ่ายทำ เอ็ม วี จริง ๆ แล้วเนี่ยในฉากนี้ของลิซ่าที่แรปอยู่บนสะพานและมีฝนตกลงมากับชุดเซรีนสุดปังนั้นนะครับทุกคนคิดว่า ฉากนี้ลิซ่าเท่หรือเปล่าเนี่ยมาตอบคำถามแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเราเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเท่เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลิซ่าแล้วก็สี่สาว BLACKPINK รวมไปถึงติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไปด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง